อ้าวสวัสดีครับโอ้โหสุขสันต์วันปีใหม่นะครับผม วันนี้ เรามาสุ่มตู้ฟรี ตู้ฟรี3 โล ไม่ได้เข้า Guardian Tales นานมาก ประมาณเดือนหนึ่งได้ประมาณเดือนได้ นี่ ผมพอดีผมไปแอบเปิดในตู้ น้องแกมาแล้วแหละแต่ยังไม่มีอาวุธอยากได้อาวุธผมก็เลยมาสุ่ม ตู้ฟรีที่มันมี3อันกันดีกว่าที่มันแจกฟรี3อันเนาะ ไปเลยโลแรก โอ้โหมา โลแรกมาโอ้ยิ้มแฉ่งเลยนี่ยิ้มดูดิ เฮ้ยลุ้นมาเลยผม ต้องมาแล้วแหละหน้าตู้ โลเดียวครั้งเดียว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บยังไงไอ้หน้าตู้โอ้โหตรงนี้กัน อู้ ตู้เว้ย โอ้โหแบบนี้ วันนี้ดวงมาไป <laughs> วันนี้ดวงมา ไปเปิดตู้ใหม่ไปเลย ไปเลยไปเลยกดปึ๊บ ยังไงปึ๊บ โอ้โห เริ่มหมดแล้วดวงผมว่านะ ไปอ่านสุดท้ายละ สักรอบ <laughs> ไม่มี ไอ้ แต่วันนี้เราไม่เกลือเว้ยเราได้อาวุธ เราได้อาวุธเว้ย ถึง เล่นไหมก็อาจจะแบบ ปั้นนะทุกคน ไม่ก็ปั้นไปเยอะแล้วแหละ
まあ
อาวุธครบ
悪くはないけどさ。
อะไรเนี่ยกดอะไรผิดเนี่ย เฮ้ยอาวุธมาว่ะ โอ้ ของจริงของจริง
まあ悪くはないけどさ。
ตอนนี้คือแบบ เราปั้นอย่างเดียว ไป ก็หมดแล้วแหละก็มาประมาณนี้แหละทุกคน อาจจะลงคลิปช้าหน่อยหรือว่าอาจจะไม่ลงเพราะว่าขี้เกียจ ครับผม ขอบคุณครับ ที่รับชม จนจบ มาดูช่องไร้สาระ อาจจะลงช้าหรือว่า ไม่ดิ ผมว่าจะลงเกมไปเรื่อยๆอาจจะแบบ ลงเกมนี้บ้าง อย่างเงี้ยทุกคนอาจจะคอมเมนต์มาหน่อยก็ได้มาบอกกันหน่อยก็ได้ว่าอยากดูอันไหนมากสุดผมจะได้ไปศึกษาข้อมูลแล้วมาทำให้ทุกคนได้ดูกัน โอเค Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ สุขสันต์วันปีใหม่นะครับ โอเคขอจบคลิปแค่นี้แหละ3 นาที 4 นาทีพอแล้วแบบไม่ได้ตัดต่อด้วย ครับขอบคุณครับ